สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะต้อนรับเข้าสู่รายการวันใหม่ไทย PBS ค่ะข่าวเช้าของไทย PBS มาแล้วนะคะ ไม่อยากจะเชื่อนะคะว่าในอำเภอหัวหิน ซึ่งจริง ๆ แล้วก็เป็นอำเภอใหญ่
ครับ
เป็นอำเภอท่องเที่ยวเนี่ยค่ะ จะมีจุดที่ไม่มีอินเทอร์เน็ตด้วยนะคะ จนได้เห็นภาพข่าว ภาพของนักเรียนกางร่มเรียนออนไลน์กลางแดดจัดเลย เด็กบอกว่าจุดนั้นเป็นจุดเดียวที่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ต ที่บ้านห้วยแร่ตำบลหนองพลับอำเภอหัวหินค่ะ เรื่องนี้สะท้อนถึงความไม่พร้อมในการเรียนออนไลน์ของนักเรียนในยุคโควิด
ครับ
-19 นะคะ แต่ว่าอีกไม่นานนี้น่าจะมีข่าวดีมากขึ้นค่ะ
คือเด็กนักเรียนที่เราให้คุณผู้ชมได้ชมกันนะว่าเขาถึงขั้นว่าต้องขึ้นไปบนเนินสูงๆเนาะไปกลางร่มแบบว่าตากแดดนะฮะนั่งเรียนนะครับออนไลน์ผ่านทางแท็บเล็ตอยู่ล่าสุดครับหลังจากที่ว่าข่าวออกไปแล้ว
ค่ะ
มีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับโอ้โหลงพื้นที่ไปกันเยอะแยะมากมายเลยนะฮะแล้วก็มีการมอบสิ่งของเช่นแท็บเล็ตบ้างแล้วเตรียมฮะเรื่องของสัญญาณอินเทอร์เน็ตเนี่ยสามารถที่จะเรียนที่บ้านได้ด้วยนะฮะแล้วก่อนอื่นนะครับคุณผู้ชมครับก่อนที่เขาจะได้สัญญาณแลนแบบนี้นะฮะคุณต้องใช้แบบว่าลักษณะเป็นซิมการ์ดแบบว่า work from home ก่อน บรรดาเจ้าหน้าที่ครับหลายหน่วยงานเข้าไปครับหลังจากที่ว่าเห็นข่าวแล้วนะฮะ ตรงจุดนั้นเนี่ยพอตรวจสอบไปแล้วแม่ สัญญาณมันแรงที่สุดแล้วอะนะครับช่างเทคนิคแล้วก็ในส่วนของเจ้าหน้าที่หลายภาคส่วนครับแต่ว่าที่เห็นนะฮะ มีของบริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติจำกัดมหาชน เขาไปติดตั้งอุปกรณ์เพื่อให้นางสาวสิริลักษณ์ฤทธิ์บัวหรือว่าน้องบิวเนี่ยนักเรียนชั้นม.6 สามารถใช้อินเทอร์เน็ตได้ครับผ่านซิมการ์ดที่เรียกว่าซิม Work from Home ของเครือข่ายโทรศัพท์เคลื่อนที่ TOT 4G เนี่ยนะฮะก็มีการติดตั้งอุปกรณ์ Wireless Router ด้วยครับติดตั้งที่เสาเชิงเขาเนี่ยแหละครับแล้วก็มีการเดินสายแลนนะฮะประมาณสัก 40 เมตรจากเชิงเขาเนี่ยมายังบ้านพักให้สามารถเรียนออนไลน์ได้แบบสะดวกยิ่งขึ้นนะครับ
ว่าเนี่ยมันเป็นเคสซึ่งมันหมิ่นหมายถึงสัญญาณหมิ่นนะซึ่งมันสามารถที่จะทำให้ดีได้โดยการปรับเทคโนโลยีบางตัวนะ ซึ่งตอนนี้เราก็เอาทีมงานมาแล้วก็ มาตั้งเสาแล้วก็เอาตัวรับที่มันมี sensitivity คือความไวสูงนะมารับให้น้องแล้วก็ช่วยปรับปรุงระบบไฟฟ้าว่าที่เนี่ย มันอยู่กลางหุบไฟฟ้าไม่มี ก็เลยเอาทีมมาแล้วก็เปลี่ยนแบตเตอรี่เพราะฉะนั้นตอนนี้กลางวันเนี่ยน้องเขาจะเปรียบเสมือนว่าเขามีไฟฟ้าเพราะเขาใช้พลังงานจากแสงอาทิตย์ เราก็ทำการเชื่อม สัญญาณที่รับได้แรงที่สุดนะกำลังปรับหากันอยู่นะและจะลาก สายแลนนะครับไปให้เขาใช้ที่บ้านเลยก็คือไม่ต้องมานั่งตากแดดแบบนี้
บ้านนี้เขามีพี่น้องสองคนนะคะฝ่ายพี่สาวคือนางสาวสิริรักษ์ฤทธิ์บัวหรือน้องวิวเนี่ยอยู่ม.6
อืม
แล้วก็น้องชายนายชัชพงศ์หรือว่าน้องช็อปเปอร์เนี่ยเรียนอยู่ม.5 ช็อปเปอร์เนี่ยไปเรียนอีกฝั่งหนึ่งของป่าไผ่เนี่ยค่ะข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยก็พยายามไปหาอินเทอร์เน็ตอยู่ไปเรียนตรงนั้นเหมือนกันเพราะติดตั้งอุปกรณ์แบบนี้ก็น่าจะทำให้ทั้งสองคนมีความพร้อมนะคะน้องวิวบอกว่ามีอุปกรณ์แบบนี้แล้วก็ทำให้ตั้งใจเรียนมากขึ้นด้วยค่ะ
ครับ
ในอนาคตแปลว่าถ้าหนูมีความพร้อมเท่ากับคนอื่น แล้วตัวหนูยิ่งถดถอยลง มันก็แปลว่าอันนี้ค่อนข้างแย่ เป็นการทำนิสัยที่ค่อนข้างแย่สำหรับตัวเองค่ะ ก็จะตั้งใจเรียนมากขึ้นกว่าเดิมค่ะ แล้วก็ อยากจะฝากถึงเพื่อนๆที่ยังลำบากก็อย่าเพิ่งท้อนะคะ เราเชื่อว่า สักวันหนึ่งท่านพวกนี้ที่ช่วยเหลือเราจะต้องไปช่วยเหลือพวก ทุกคนอีกแน่นอนค่ะ ก็สู้ๆนะคะ
ดูฮะให้กำลังใจเพื่อนด้วย ฟังความคิดความอ่านแล้วเป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมฮะคือสองพี่น้องเนี่ยมีผลการเรียนดีมากนะครับ เกรดเฉลี่ยของเขานะครับ 3.9 นะครับแล้วตอนนี้บอกว่ามีอินเทอร์เน็ตแล้ว ลดข้อจำกัดได้ก็เลยเพิ่มโอกาสในการเรียนคุณแม่มาเห็นโอ้โหมีความสุขปลื้มใจเหลือเกินนะครับไปฟังเสียงของคุณแม่หน่อยครับ
ภูมิใจ แล้วก็ดีใจมาก
แล้วได้ถึงน้องๆสองคน
ที่ว่าหลาย ๆ หน่วยงานไม่ได้ทอดทิ้งน้องเขา หรือว่าไม่ได้ทอดทิ้งทุกคนทั่วไปที่ว่าเขาลำบาก ต้องขอบคุณสื่อทุกคนด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ผู้อำนวยการพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 10 สรุปภาพรวมการเรียนออนไลน์ของนักเรียนในพื้นที่รับผิดชอบนะคะโดยไปพบปัญหาทั้งเรื่องของการเข้าถึงอินเทอร์เน็ตไม่พร้อมอย่างกรณีของน้องวิวแล้วก็ไปเจออย่างบางครอบครัวเนี่ยค่ะมีสมาร์ทโฟนเครื่องเดียวแต่ว่าลูกเนี่ยต้องเรียนกันถึง3คนเพราะฉะนั้นบางวันเด็กบางคนไม่ได้เรียนนะคะซึ่งทางโรงเรียนก็แก้ไขปัญหาบางโรงเรียนบอกว่าเอาเรียนออนไลน์ไม่ได้งั้นมาเรียน on hand ก็คือให้ใช้วิธีการส่งใบงานแทนนะคะ
คือเมื่อวานนี้เราได้เปิดเผยเรื่องราวของน้องวิวไปนะครับตอนที่น้องเนี่ยถึงขั้นว่าต้องเดินขึ้นไปบนเนินเขาแบบนั้น พยายามที่จะไปหาสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะฮะแล้วจุดนั้นนะฮะปรากฏว่า ก็มันแรงที่สุดแล้วครับแต่ว่าความแรงเนี่ย พูดถึงว่าความเสถียรเนี่ยคงไม่เพียงพอเจ้าหน้าที่เนี่ยก็เดินไปตรวจวัดสัญญาณเหมือนกันเดินตามหาสัญญาณครับก็พบว่าทางเทคนิคนะตรงนั้นเนี่ยคือว่าเป็นจุดที่แรงสุดจริงแต่ว่าความเสถียรเนี่ยคือว่า มันก็ไม่เท่ากับการที่ว่ามีระบบสายแลนอยู่แล้วโดยวิธีการครับนอกจากที่จะให้เป็นซิมการ์ดไปใช้ก่อน นะครับก็เดี๋ยวจะทำแบบว่าเป็นการลากแลนให้ถ้าเกิดว่าลากแลนมาปุ๊บเนี่ย สัญญาณก็จะนิ่งมากยิ่งขึ้นอย่างพวกเราเนี่ยผ่านการ work from home มาแล้วนะฮะถ้าเกิดว่าแลนเมื่อไหร่ครับโอ้โหการดูคลิป สอนของคุณครูนะครับที่โรงเรียนนะฮะมันก็จะนิ่งมากยิ่งขึ้นไม่สะดุดนะฮะบางทีน้องดูไปเมื่อวานนี้ยังเห็นแบบว่าสะดุดบ้างนะครับอาจจะแบบว่าไม่ต่อเนื่องบ้างเนี่ยนะก็ให้กำลังใจน้องวิวนะครับ
ค่ะ ค่ะน้องบอกว่าบางทีอินเทอร์เน็ตสมมติมันติดติดขัดขัดเนี่ยนะคะกังวลเหมือนกันโดยเฉพาะเวลาที่ต้องสอบมันมีการจับเวลาไง
ครับ อืม ฮะ
แล้วถ้าเกิดว่าเน็ตหลุดไปหรือว่ามันขัดข้องขึ้นมาเนี่ยนะคะกลัวว่าจะทำคะแนนไม่ดีอารมณ์ของคนเรียนเก่งอ่ะคนตั้งใจเรียนคนมีความรับผิดชอบนะคะคือเรียนได้
ครับ อืม
3.9 บางเทอมน้องเรียนได้ถึง 4.00 นะคะก็เลยมีความกังวลค่ะบ้านของน้องวิวน้องชอปเปอร์เนี่ยอยู่อำเภอหัวหินก็จริงแต่ว่าอยู่ไกลออกไปจากตัวเมือง 30 กิโลเมตรด้วยกันนะคะเป็นหมู่บ้านที่อยู่ในเชิงเขา ไม่มีไฟฟ้าใช้นะคะบ้านนี้หมู่บ้านนี้เขาใช้ไฟฟ้าจากโซลาร์เซลล์แล้วบ้านของน้องเนี่ยค่ะเขาก็ต้องเดินหาสัญญาณเนี่ยนะคะจุดที่น้องไปนั่งเรียนออนไลน์อยู่กลางแดดจัดเนี่ยค่ะห่างออกจากบ้านไปอีก100 เมตรด้วยกันตอนเช้าก็เรียนไปพอตอนกลางวันพักกลางวันใช่ไหมคะเดินกลับบ้านค่ะไปทานข้าวที่บ้านนะคะแล้วก็จะได้พักด้วยจากอากาศร้อนเนี่ยนะคะแล้วก็เดินกลับมาที่เพิงเนี่ยค่ะเพื่อที่จะมาเรียนออนไลน์กันอีกครั้งหนึ่งในตอนบ่ายตอนนี้ก็มีหน่วยงานต่างๆเข้าไปช่วยเหลือกันมากขึ้นนะคะส่วนที่หลายคนตั้งคำถามว่าทำไมเข้าไม่ถึงอินเทอร์เน็ตแต่ว่ามีแท็บเล็ตในการใช้เรียนออนไลน์น้องก็ตอบคำถามแล้วคนเรียนเก่งนะคะก็ได้แท็บเล็ตเป็นรางวัลจากการไปแข่งขันทางวิชาการได้แท็บเล็ตมาเป็นอุปกรณ์ในการช่วยการเรียนรู้ค่ะ
อืม ครับ ก็เมื่อวานนี้เนี่ยบรรดาพี่ๆที่ว่าเขาไปช่วยนะฮะไม่ใช่เฉพาะ TOT นะเราเห็นมีโรงพยาบาลก็ไปนะครับมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยเข้าไปนี่ฮะเขายืนมอบแท็บเล็ตให้ไปเลยเอาไปเลย3เครื่อง
โอ
นะว่าอย่างนั้นเพราะว่ามีน้องเขาอีกคนหนึ่งด้วยนะฮะแต่ว่าก็จะเป็นอีกมุมอย่างที่เราเล่าให้ฟังไปเมื่อสักครู่นี้เป็นป่าไผ่ก็พยายามที่จะหาสัญญาณแต่ว่าน้องวิวนี่ทนร้อนเหลือเกินนะครับร่มในที่ว่ากลางเรียนเมื่อวานนี้ก่อนหน้านั้นโอ้โหนิดเดียวนะฮะตอนนี้เนี่ยมีเต็นท์มากางให้แบบนี้แล้วอากาศแบบว่าเปิดโล่งแต่ถามว่าร้อนไหมอากาศร้อนอยู่แล้วนะครับ
้ ค่ะ ค่ะไม่ใช่แค่สนับสนุนการศึกษาเท่านั้นละค่ะยังเป็นกำลังใจ
ครับ ครับ
ให้น้องต่อยอดต่อไปนะคะให้น้องทำตามความฝันให้ได้สำเร็จเพราะว่าอยากจะเรียนแพทย์ด้วยนะคะสำหรับน้องวิวค่ะ
ครับ โอ้โห ยกย่องเลยนะฮะนี่ถือว่าเป็นตัวอย่างคนดีบันดาลใจให้เรา ได้ชื่นชมแล้วก็ดูกันก่อนเลยเช้านี้นะฮะ